มาครับ สวัสดีครับ พบกับผมทอมเมืองกาญจน์นะครับผมกับ วิดีโอพระเครื่องนะครับห่างหายจากการอัปเดตวิดีโอพระเครื่องไปนาน พอสมควรเลยนะครับ วันนี้นะครับ ผมไปรับพระมานะครับ เอาไปเข้ากรอบนะครับผมก็จะเป็นพระ ท่ากระดานนะครับ พระท่ากระดานกรุวัดต้นลำไยนะครับ พิมพ์เล็กนะครับผมพิมพ์เล็กหลังวงเดือนนะครับ นะครับ สนิมแดงนะครับ สนิมแดงตะกั่วเก่าลั่นทมนะครับผม อ่านี่ครับ หลังวงเดือน นะครับ เห็นเป็นวงเดือนอย่างชัดเจน นะครับผม ท่านไหนที่สนใจอยากได้นะครับ พิมพ์เล็กนะครับผมก็ ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ มีกรอบนะครับ ไปถึงก็ แขวนคอ แขวนขึ้นคอนะครับ พร้อมใช้ได้เลยนะครับผมนะครับผมก็ สำหรับสายเหนียวนะครับ สายคงกระพันชาตรีมหาอุดนะครับ แนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ว่าควรจะต้องมีไว้นะครับสำหรับ ลูกผู้ชายชาติเชื้อนะครับผมผมบอกเลยว่าควรจะมีไว้นะครับ ใช้ได้ดีนะครับ ใช้ได้ดีนะครับ และไม่ได้เด่นแค่ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ไม่ได้เด่นแค่แคล้วคลาดปลอดภัยหรือมหาอุดเท่านั้นนะครับ ผมผมบอกเลยว่าชีวิตนะครับจะพลิกจาก ร้ายกลายเป็นดีนะครับ อย่างน่าอัศจรรย์ใจนะครับ ผมนี่ประจักษ์มากับตัวเอง อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่คลิปแรกที่ผมทำสำหรับพระท่ากระดานกุวัดต้นลำไยนะครับ ฉะนั้น ผมจะประสบพบเจอนะครับ โชคลาภต่างๆนะครับ ทำมาค้าขึ้นนะครับ แล้วก็เจรจานี่ก็ เป็นผลเหมือนกันนะครับ ผมจากประสบการณ์ส่วนตัวนะนี่ครับ นี่คือด้านหลังนะครับ พิมพ์เล็กนะครับผมก็ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ โทรมาหาทอมเมืองกาญจน์ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สอง ห้า สาม สาม นะครับ ถ้าแอดไลน์ก็แอดได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับผม ก็ มีพระท่ากระดานกุวัดต้นลำไยนะครับ พิมพ์ ใหญ่พิมพ์กลางนะครับ หรือต้องการจะ สั่งทอมเมืองกาญจน์นะครับ ว่าเอากี่ชุดเอากี่องค์นะครับ ขอให้สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ นะครับ ตามที่อยู่หรือใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับฝากเพื่อนๆก็ กด ติดตามกด Subscribe กันไว้กันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้ รับรู้ถึงข่าวสารวิดีโอนะครับ และการอัปเดต เพราะว่า ตัวผมเองจะ มีโปรโมชั่น นะฮะพระเครื่อง เข้ามาอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์หรือแม้กระทั่งเป็น วันเกิดของผมเองอย่างเงี้ย ผมก็อยากจะ จัดโปรโมชั่นนะครับ ให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับนานาอา นะครับ ได้ร่วม สนุกกันได้ จับต้องพระในราคาที่ย่อมเยากว่าปกตินะครับผม ก็แนะนำนะครับแนะนำเลยนะครับเนื้อตะกั่วเก่าสนิมแดงๆแบบนี้นะครับ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้แบบนี้นะครับไปถึงนะครับ อาราธนาเลยครับอาราธนาขึ้นคอเลยครับผม สวยสดงดงามนะครับไม่มี รอยแตกไม่มีรอยร้าวสำหรับกรอบนะครับเหงื่อน้ำไม่สามารถเข้าได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นะครับให้ชมเต็มๆปึ้ง สวยนะครับสวยนะครับ เอากล้องส่องนี่คือเห็นเป็นสนิมชั้นสนิมเลยนะครับใต้ฐานก็ยังมีทองที่นะครับที่ปิดไว้ใต้ฐานตรงนี้ นะครับตรงนิ้วโป้งผมเนี่ยก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับผมหลังวงเดือนก็ชัดเจนนะครับชัดเจนสวยสดงดงามนะครับผมผมบอกเลย ก็พิมพ์เล็กเป็นขนาด เป็นพระขนาดที่มีความ กระทัดรัดนะครับเด็ก แรกอ่าเขาเรียกอะไรไม่ไม่เชิงแรกเกิดเด็กที่อายุ ปีสองปีเนี่ยแถวบ้านผมนะครับก็ ก็แขวนขึ้นกันแล้วนะครับสำหรับพระท่ากระดานกุวัดต้นลำไยพิมพ์เล็กนะครับบางบางขอขออภัยครับบางท่านนี่ก็ เอาไป เช่าจากผมไปนะครับเพื่อเป็นของขวัญ นะครับของขวัญหรือว่าของรับขวัญลูกหลานอะไรประมาณเนี้ยครับที่แจ้งผมมานะ ก็ดีนะครับผมว่าก็เป็น ของขวัญที่ ให้แล้วก็แฝงไปด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองครอบคลุมทุกๆด้านนะครับ ดีครับเห็นด้วยครับที่เอา พระท่ากระดานกุวัดต้นลำไยเนี่ยนะครับเป็นเสมือนพระของขวัญนะครับให้กับเพื่อนๆหรือว่าคนในครอบครัวคนที่รักนะครับเนื่องในโอกาส ต่างๆนะครับก็แนะนำครับแนะนำติดต่อทอมเมืองกาญจน์เข้ามาได้เลยถ้าอยากได้เป็นพระของขวัญนะครับให้กับบุคคลที่ท่านรักบุคคลที่ใกล้ตัวนะครับแนะนำนะครับสวยนะครับวงนี้สวยนะครับพิมพ์เล็กสวยเลยนะครับพิมพ์ใหญ่มีพิมพ์กลางมีนะครับติดต่อเข้ามาได้เลย รับสอง รับสององค์ในพิมพ์เดียวกันผมอาจจะมีราคาพิเศษให้นะผมบอกก่อน โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผม จากไปก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะอัปเดตพระเครื่องสายอื่นๆนะครับให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆได้รับชมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจากไปก่อนสวัสดีครับผม